คืนนี้วัน Christmas Eve นะคะ ตอนนี้หญิงพักอยู่ที่โรงแรมเชอราตัน รอยัลออคิดเชอราตันอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ได้วิวสวยพอดี อืม อืม อ๋อ อยู่ชั้น20นอชั้น14นะคะ เผื่อใครสงสัย โอ้ สวย แค่ว่าโรงแรม ฝั่งนู้นแล้วก็ฝั่งนี้เองอะค่ะ น่าจะ ว้าว น่าจะประมาณว่าฉลองคริสต์มาสให้กับแขกอะไรเงี้ยค่ะ จุดตรงกลางเลยแล้วก็เห็นทุกโรงแรมแถวๆนี้นะคะ สวยอ่ะ เห็นฝั่งนู้นไหม มีต้นคริสต์มาสเต็มไปหมดเลย หมดยัง finale หรือยัง อาจจะมีเสียงคุณกิติสิงหาปัตย์เป็น background นิดนึงนะคะ อ่ะ เรือเริ่ม รู้สึกเหมือนเรือเคลื่อนเคลื่อนแสดงว่าน่าจะหมดละ Merry Christmas!